ฉันกำลังพูดถึงในชีวิตที่แล้วไง ยัยบ้า ชีวิตที่แล้ว นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจ เพราะฉันเองก็พิสูจน์ไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็อย่างที่รู้ฉันไม่ได้โกหก ฉันย้อนกลับมาในอดีต และนี่คือโอกาสครั้งที่สองของฉัน ย้อนเวลา ถ้าเธอไม่งี่เง่า เธอก็น่าจะพอรู้สึกได้ มานาที่มีความสมบูรณ์แบบเกินกว่าที่จะเรียกได้ว่าเป็นพรสวรรค์ ความเชี่ยวชาญที่เต็มไปด้วยความมากประสบการณ์ เทคนิคและความสามารถที่เลียนแบบจากชายที่ได้พบหน้ากันครั้งแรก ทุกอย่างเป็นไปไม่ได้เว้นเสียแต่จะเคยผ่านประสบการณ์นั้นมาก่อน การย้อนกลับไม่มีทางที่จะมีเวทมนต์ไร้สาระแบบนั้น แต่ทั้งความรู้สึกสงสัย ทั้งความรู้สึกไม่สบายใจต่างๆนานา มันได้รับการอธิบายจากคำว่าย้อนกลับหมดแล้ว หากคำพูดไร้สาระนั้นเป็นความจริง นายรู้จักฉัน แต่ฉันไม่รู้จักนาย แสดงว่านายรู้จักฉันในวัยผู้ใหญ่ด้วยใช่ไหม ฟึบ อยากรู้หรอ ชีวิตก่อนเธอมีตัวตนอยู่เพื่อแก้แค้นเท่านั้น แถมยังทำกับฉันเหมือนขยะเหม็นเน่า ไม่ว่าฉันอยากเอาชนะเธอหรือไม่ก็เถอะ เธอเป็นคนที่ไม่เคยมองฉันตรงๆเลยสักครั้ง ให้ตายเถอะ ถึงจะเป็นแบบนั้น แต่เธอก็ดันตายเพื่อปกป้องฉัน รู้ไหมว่าฉันโคตรหงุดหงิดแค่ไหน ฉันทำแบบนั้นจริงๆหรอ ก็เออสิ เธอเป็นผู้ที่แข็งแกร่งคนเดียวที่ฉันเสี่ยงชีวิตเพื่อสู้เลยละ คนที่นายเกลียด คนที่นายโหยหา คนที่นายมองเหมือนดวงดาราที่ส่องแสง คือฉันงั้นหรอ นายก็เลยทะเลาะกับฉันตอนที่เจอกันครั้งแรกใช่ไหม ฉันก็อยากจะสู้ตรงนั้นเลย แต่เธอดันแข็งแกร่งกว่าที่ฉันคิดเอาไว้นะสิ นี่ ถ้าที่นายพูดมันเป็นความจริงแบบนี้ ฉันก็เด็กกว่านายตั้งเยอะนี่นา เกลียดฉันถึงขนาดต้องทำตัวใจร้ายขนาดนี้เลยหรอ แฮงสิ มันก็เหมาะที่จะเป็นเหตุผลอยู่แล้วนี่ แล้วนายจะมาขอโทษฉันก่อนทำไม เรื่องนั้น ถ้านายเกลียดฉันจริง นายก็คงปล่อยผ่านมันไปแล้ว ก็เธอขวางทางเดินนะสิ ฉันก็เลยรีบๆจบเรื่องแล้วก็จะได้รีบไปทำความสะอาด นายสอนศิลปะการต่อสู้ให้ฉันด้วยไม่ใช่หรอ ก็แค่อยากเอาชนะเธอในตอนที่เธอแข็งแกร่งก็เท่านั้น แล้วที่พาฉันไปเที่ยวรอบเมืองหลวงเมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ล่ะ โอ้ยเวรเอ๋ย เธอต้องการอะไรกันแน่ ไม่เข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้เลยหรือไง ชีวิตก่อนเธอไม่ได้สนใจฉันด้วยซ้ำ และสำหรับเธอฉันก็แค่เป็นหมาตัวหนึ่งเท่านั้นแหละ พวกเรามีความสัมพันธ์กันแบบนั้น แล้วยังไงล่ะ ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนี่นา นายบอกเองว่านี่คือโอกาสครั้งที่สอง ไม่ เรื่องนั้น เอ๊ะ อยู่เฉยๆ ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ตอนที่ฉันร้องไห้อยู่ตรงบันได นายให้ฉันยืมจำได้ไหม ฝึก จู่ๆคิดจะพล่ามอะไร ฉันอยากขอโทษแทนเธอคนนั้น ขอโทษนะ ฉันขอโทษที่เรียกนายว่าขยะ ฉันขอโทษที่ไม่สนใจใยดีนาย นี่เธอโง่หรือไง คิดว่าทำไมฉันถึงพูดเรื่องย้อนกลับให้เธอฟังกัน อย่าขอโทษเด็ดขาดนะ ลีออนครี ก็เพื่อกำจัดความรู้สึกขยะแขยงในชีวิตก่อนที่ฉันไม่อาจปล่อยวางได้ แม้จะได้โอกาสมาใช้ชีวิตอีกครั้ง เพราะจะเป็นทางที่ดีกว่าหากพวกเราเลือกที่จะยุติความสัมพันธ์กันแบบในตอนนี้ และตอนนี้ทุกอย่างมันก็จบแล้ว แค่นี้ฉันก็ไม่มีอะไรติดค้างอีกทั้งนั้น ใช่แล้วทุกอย่างควรจะจบลงเท่านี้ เธอไม่ใช่ผู้กระทำนะ ทำไมต้องขอโทษด้วย ไม่โกรธบ้างหรือไง ชีวิตที่แล้วเธอทำอะไรมากพอแล้ว ฉะนั้นอย่าได้มายุ่งกับฉันอีก อย่าทำให้ฉันรู้สึกแย่ไปมากกว่านี้เลย หุบปาก คิดว่าการทำใจยอมรับสถานการณ์ในตอนนี้มันง่ายนักหรือไง นายต่างหากคือคนที่ควรขอโทษฉัน เพราะนายคือคนที่ไม่สามารถสลัดความรู้สึกในอดีตออกไปได้แม้แต่จะย้อนเวลากลับมา ไม่ว่านายจะเจ็บปวดมากแค่ไหน ฉันไม่ได้รู้อะไรเลยสักอย่าง แต่ครั้งนี้ฉันเลือกที่จะขอโทษก่อน เพราะฉันไม่ได้เป็นเหมือนกับตัวเองในอดีต เพราะฉันเชื่อว่าความรู้สึกและหัวใจของตัวเองในตอนนี้คือของจริง นายจะเกลียดฉันมากน้อยแค่ไหน นั่นเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ ไม่ว่าอดีตของพวกเราจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ฉัน ฝึก ฉันชอบนาย รุท เดนาทอส